วันๆของ Mamunzaa TV ก็แบบนี้แหละ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ halloween ด้วยการเล่าเรื่องสยองคนละเรื่องเนอะ น้าเมฆจะเริ่มก่อนละกันนะทุกคน นี่คือเรื่องของวัวตัวหนึ่งที่รู้ชะตากรรมของมันล่วงหน้า มันรู้ว่าอีกไม่นานตัวมันจะถูกเจ้าของฆ่าแน่นอน ก็เลยอธิษฐานกับเทวดาขอให้มันได้มีชีวิตที่ยาวขึ้นสักนิดนึงก็ยังดี แล้วตอนนั้นเองเสียงฉิ่งก็ดังขึ้น บรรยากาศรอบๆก็เริ่มเปลี่ยนไป เจ้าวัวมันเห็นร่มสีแดงโผล่ขึ้นมาจากทุ่ง มันรีบเดินตามร่มนั้นไปเรื่อยๆ แต่ตามเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที สุดท้ายแล้วมันก็เริ่มผวา ฉันโดนผีลักซ่อนแน่ๆ เจ้าวัวคิด ทันใดนั้นก็มีเสียงเพี้ยดังขึ้น เจ้าของมันเดินมาถึงตีก้นเจ้าวัวเพื่อเรียกวัวที่หลงฝูงกลับบ้าน แต่ถึงจะกลับมาแล้วเจ้าวัวยังคงผวา สิ่งที่มันไม่เข้าใจจนกินอะไรไม่ลง ในที่สุดร่างกายของมันก็ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเจน เจ้าของเห็นดังนั้นจึงได้พาไปหาหมอ แต่หมอก็บอกว่ามันไม่ได้ป่วย แค่มันไม่ยอมกินอะไรนั่นเอง เจ้าของพยายามเปิดเพลง ยั่วมันด้วยหญ้าและวิธีต่างๆที่พบเจอในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่ได้ผล สุดท้ายเจ้าของตัดใจและนำมันไปขายต่อให้คนอื่น
มันรอดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> พอเจ้าวัวย้ายไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ มันก็รู้สึกสบายใจขึ้นและนึกได้ว่าการที่มันเจอร่มสีแดงในวันนั้น คงเป็นผลจากการอธิษฐานกับเทวดามากกว่าที่จะเป็นร่มผี ทำให้มันได้มีชีวิตยืนยาวขึ้นจริงๆอ๋อฮะเทวดาเก่งจริงๆนะ สุดท้ายก็ happy ending นะสิ ยังไม่จบหรอก หลังจากนั้นไม่นาน พอเจ้าวัวได้กินจนเต็มที่จนอ้วนท้วนมีน้ำมีหนวดแล้วแล้วก็ เจ้าของคนใหม่ก็ดีใจมาก เลยเอามันไปทำอาหารซะยังไงล่ะ อ้าว
อย่างน้อยมันก็มีอายุยาวขึ้นนิดนึงจริงๆ ถ้ามันขอให้มีอายุยาวนานขึ้นมากๆ ก็คงรอดไปแล้ว
แล้วพวกเธอล่ะ มีเรื่องสนุกอะไรจะเล่าหรือเปล่า งั้นต่อที่ผมเลยละกัน เรื่องนี้คือ แมวและร่มสีแดง เดี๋ยวนะ นี่มันก๊อปกันชัดๆ ร่มสีแดงของนเมธจะไปอยู่ในเรื่องของนายกันได้ยังไง ใจเย็นสิลูกพี่มันแค่เรื่องบังเอิญที่อาจจะมีบางอย่างคล้ายกันบ้างเท่านั้นเอง ฟังผมเล่ากันนะ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งกลางป่ามีตำนานเล่าว่า เมื่อแมวมันมีอายุเกินร้อยปี มันจะกลายเป็นบาเกเนโกะและเมื่อแมวมีตบะสูงขึ้น มันจะมีหางงอกมาอีกหางและทรงพลังมากขึ้น เรียกว่าเนโกมาตะ วันหนึ่งในคืนฝนตกแมวตัวนั้นกำลังเดินเล่นผ่านหมู่บ้าน ทันใดนั้นมันก็เจอร่มสีแดงวางอยู่ และไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่ร่มนี้ดูเหมือนเพิ่งถูกทิ้งลงมา เจ้าแมวสนใจในร่มสีแดง และตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปใกล้ทันที ที่เจ้าแมวตะครุบร่มด้วยอุ้งเท้าของมัน จากนั้นเสียงฟ้าร้องดังขึ้นอย่างรุนแรง ร่มสีแดงเปิดขึ้นเอง และจากนั้นในร่มสีแดงก็ปรากฏเป็นเงาของเนโกะมาตะ ซึ่งเป็นปีศาจแมวที่มีสองหาง มันมองลงมาที่เจ้าแมวและพูดด้วยเสียงลึกลับว่า เจ้าอยากรู้ไหมว่าข้ามีพลังเพียงใด เจ้าแมวหรี่ตาและตอบกลับ ข้าอยากรู้ เนโกมาตะหัวเราะ ข้ามีของเล่นสุดเจ๋งมากมาย ถ้าเจ้าสนใจแล้วก็ข้าจะแบ่งให้สักชิ้น เจ้ามีพลังอำนาจเหนือจินตนาการอย่างแน่นอน ข้าไม่ต้องการพลังของเจ้า ข้าคือแมวผู้ที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจตัวเอง ทันใดนั้นเจ้าแมวมันก็กระโดดไปที่ร่มสีแดงและใช้หางของมันปิดร่มนั้นลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เนโกมาตาหายไปพร้อมกับเสียงร้องตะโกนว่า เฮ้ยรอข้าพูดก่อนสิปะโถ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครพบเห็นเนโกมาตาอีกเลย และเจ้าแมวก็ยังคงเดินเล่นยามค่ำคืนเรื่อยมา แต่ก็ไม่มีใครเห็นร่มสีแดงอีกแล้ว
อะไรนะจบดื้อๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าเนโกมาตะมันเก่งมากหรือ ตำนานปีศาจญี่ปุ่นเลยนะน่ะ ร่มสีแดงมันน่ากลัวมากเลยนะ เนโกมาตะหายไปในร่มดื้อๆแบบนี้เลยล่ะ
งั้นถึงตาฉันบ้างแล้ว ฉันจะเล่าเรื่องที่มีร่มสีแดงด้วยแล้วกัน นั่นก็คือเรื่องอีกาและร่มปริศนา
มันง่ายไปหรือเปล่าแบบนี้ แค่สนุกก็พอละมั้ง เล่าเลยเล่าเลยละกัน
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ป่าทึบ ผู้คนมักจะพูดถึงอีกาสีดำที่บินวนไปรอบๆป่าทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ว่ากันว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ธรรมดา แต่มันเป็นผู้เฝ้ามองและคอยปกป้องบางอย่างในป่าที่ไม่ควรถูกเปิดเผย คืนหนึ่งมีพายุฝนฟ้าคะนองหนักกว่าปกติ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่ออีธาน เดินทางผ่านป่าเพื่อกลับบ้าน ท่ามกลางพายุ เขาพบร่มสีแดงลึกลับวางอยู่กลางทาง ทั้งที่ในป่านั้นไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้ อีธานรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่ก็หยิบร่มนั้นขึ้นมาเพื่อกันฝน ทันทีที่เขากางร่มออก เสียงร้องของอีกาดังขึ้น อีกาสีดำบินมารอบตัวเขาอย่างบ้าคลั่ง อีธานตกใจและพยายามหนี แต่ไม่ว่าทางไหน อีกาก็จะบินวนอยู่รอบๆเขา ราวกับว่ามันกำลังพยายามเตือนอะไรบางอย่าง ในที่สุด อีธานก็หยุดและสังเกตเห็นว่าร่มสีแดงในมือเขาเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนจะมีเงาสีดำอยู่บนผืนร่ม และเงานั้นก็ขยับได้เอง อีธานพยายามจะปิดร่ม แต่ร่มกลับไม่ยอมปิด เสียงของอีกาเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะประหลาด เหมือนปีศาจ อีธานรู้ถึงความมืดครึ้มที่ครอบงำจิตใจของเขาทันใดนั้น อีกาตัวนั้นก็พุ่งเข้ามาใกล้และแย่งร่มสีแดงไปจากมือของเขา เมื่ออีกาหุบร่มสีแดงนั้นได้ ท้องฟ้าพายุเริ่มสงบ และร่มสีแดงก็หายไปจากสายตา มีเพียงอีกาสีดำที่มองมาทางอีธานและบินจากไป อีธานยืนอึ้งและตระหนักว่าร่มนั้นเป็นของต้องสาป เป็นสิ่งที่ควบคุมปีศาจบางอย่าง และเขาเกือบถูกมันครอบงำ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าหยิบหรือแตะร่มสีแดงในป่าอีกเลย
เฮ้ย น่ากลัวกว่าที่คิดนะเนี่ย อีกาไม่ใช่ปีศาจหรอกเหรอ
อีกานั้นน่ากลัวมาก แต่ยิ่งน่ากลัวกว่าคือร่มสีแดงยังอยู่ที่นั่น
เฮ้ย ดูสิ มีร่มสีแดงอยู่ที่นั่นด้วย อย่าบอกนะว่าเป็นผีอะ
พวกเธอทำอะไรกันอยู่ halloween จบไปตั้งนานแล้วนะ ถ้าพวกเธออัปโหลดคลิปช้าแบบนี้ คงต้องหวังว่าปีหน้าจะมีคนหลงมาดูแล้วล่ะ
เฮ้ย นั่นมันท่านเทวดาตัวจริงเหรอ
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ผี
ลูกพี่ รีบอัพคลิปเร็วๆ
ข้าว่าแล้วกว่าพวกนี้จะตัดต่อคลิปเสร็จ ก็เลยวัน halloween ไปแล้วจริงๆ
นั่นสิ
กา กา กา